สวัสดีค่ะ ZAMA DE ZAMA นะคะ วันนี้ก็มารีวิวเป็นตัวคุณแม่ยิ่งใหญ่อีกแล้ว เหมือนเคย จะเป็น Angewomon จากค่าย Dimension Power นะ เป็นค่ายของประเทศจีนที่ออกลายดิจิมอนมาได้ 2 ตัวแล้วมั้ง เด็กไม่รู้จักชื่อแต่ว่าเป็น 2 ตัวตัวที่เป็นของไทจิตัวนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนตัวที่เหมือนเป็นตัวโจ๊กเกอร์ตัวตลก 1 ตัว แล้วค่อยมาเป็นตัว Angewomon ตัวนี้เรียกได้ว่าลงตัวเลย เป็นตัวที่ลงตัวตอนแรกอะก็คือพรีไว้ แล้วเราก็ยกเลิก แล้วเราเห็นอีกทีนึงเราเห็นตัวจริงเขาออกมาแบบแบบแล้วแบบเฮ้ยอยากได้น้องกลับมา อยากได้น้องกลับมา ก็เลยไปขอเขาว่ายังเหลือเปล่าเราก็เลยได้น้องเขากลับมาสู่อ้อมกอดนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดู unboxing กันจากเมื่อคืนนะ เพราะว่าได้มาเมื่อวานแล้วก็แบบอยากจะแกะเลย แต่ว่าขี้เกียจพูดก็เลยถ่าย unboxing แบบเร็วๆไปตัดต่อจึ๊บจับจึ๊บจับไป แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง detail รายละเอียดนะคะ ต่างๆ นานาการให้คะแนน ยังไงก็ไปดูการ unboxing กันเลย หลังจากดูการ unboxing เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง packaging นะคะ องค์รวมของงานแล้วก็การประกอบเนี่ยว่ายากง่ายอะไรยังไงบ้างนะ ตัวนี้เป็น statue ตัวที่ 4 ของเล็กนะ ซึ่งก็ ยังไม่มีลายเส้นที่เป็น statue สักตัว ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ลายเส้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวที่ทำออกมาได้ดูดี เป็น Angewomon ที่ ไม่ได้ cast off อะมันจะมีตัวก่อนหน้านี้ที่แบบถอดตรงหน้าอกออกมาแล้วคือเหมือนแบบ 18 บวก get ป่ะแบบเป็นขายกลุ่มผู้ชายมากกว่าที่ไม่ได้สนใจว่าตัวละครนี้คือตัวอะไร ฉันขอแค่ถอดออกมาแล้วเห็นหน้าอกได้ก็พออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นไม่โอเคนะ แต่ว่าตัวนี้คือ มีองค์รวมท่า pose นะ มีทั้งคริสตัลที่แบบ clear ใสที่ก็ไม่ได้เข้าอะไรกับ Angewomon ไม่ได้เข้าอะไรกันเลยนะ แต่ก็ทำให้งานออกมาแบบส่งกันได้ดูดีมาก แล้วก็มีฮิคาริ มีฐานสีฟ้าที่มีไฟขึ้นมานั่นนี่ก็คือองค์รวมแบบ มีอะไรไม่ค่อยเยอะนะ มีแค่คริสตัลกับ Angewomon แค่นั้น แต่ว่าออกมาดูดี เพราะว่าส่วนใหญ่งานจีนจะแบบใส่หิน ใส่เมฆ ใส่หมอก ใส่นั่นใส่นี่เข้ามาเยอะแยะมากมาย จนแบบบางครั้งก็เกินไป บางครั้งเหมือนสวนหินหลังบ้านนะ ก็ไม่ไหว กล่องของตัวนี้ก็ทำออกมาได้เหมือนพวกงานจีนทั่วไปไม่มีอะไรมีเป็นกล่องด้านนอกด้านใน แล้วก็มีโฟมกันกระแทก แต่ว่าตัวนี้คือต่างจากตัวที่เล็กเคยซื้อมาคือมันจะมีเหมือนแบบเป็นเข็มขัดตีตุ๊กแกเอาไว้แบบเอาไว้ดึงขึ้นมาหรือเอาไว้แบบ เอาไว้ป้องกันการกระแทก เอาไว้รัดให้มันแน่นขึ้นอะไรอย่างนั้นนะ ก็มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าถ้ามันถูกเปิดกล่องในด้านแนวนอนแบบดึงขึ้นมาให้ใช้สายพวกนั้นดึงเหมือนพวกค่ายแบบ XM ไซโชอะไรอย่างเงี้ยนะมันค่อยเกิดประโยชน์สูงสุดมันเอาไว้ดึงอะดึงขึ้นมาแบบตอนแกะไงเพราะว่างาน statue แบบถ้ามันเปิดออกมามันจะออกมายากมากเพราะว่าแบบมันจะหนักแล้วมันก็แนบชิดกับกล่องกระดาษเรา แต่ถ้ามีสายอันนั้นเอาไว้ดึงขึ้นมาได้ แต่นางทำสายอย่างนั้นออกมา แต่ว่าไปเปิดด้านบน เปิดด้านแบบ ด้านเล็กๆอ่ะไม่ได้เปิดแล้วให้เราดึงออกมาได้ ก็เลยเอาออกมายากเหมือนเดิมไม่ต่าง แล้วก็น้ำหนักอ่ะน้ำหนักเบามาก เป็น statue ที่น้ำหนักเบาที่สุดปะ ขนาดไอ้ตัวโคนันที่เล็กมีที่ตัวเล็กกว่านี้ยังหนักกว่า เพราะนั้นมีทั้งน้ำทั้งปีกของนางไง แต่นี้คือเหมือนนางใช้เรซินในส่วนของตัวส่วนของ part clear ของฐานของฮิคารินะ แต่ว่าในส่วนของปีกกับส่วนของริบบิ้นอะไรพวกนี้นางใช้อะไรไม่รู้อะ PVC เหรอหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบยืดหยุ่นมีน้ำหนักเบานะแล้วก็ไม่แตกหักง่ายเพราะว่า ตอนเปิดแพคเกจจิ้งขึ้นมาคือกลัวมากคือในหัวคือแบบเห็นตรงขนนกปะเพราะขนนกพวกเนี้ยเลยคิดว่ามันต้องหลุดแล้วนะแต่คือเปิดมาคืออ้าวชียังอยู่ชีติดดีแล้วชีก็แบบ ไม่แบบมันยืดหยุ่นอะมันเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นดีและปลื้มตรงนี้มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นสเกล1:6นะงานก็เลยดูออกมาแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่มันก็ดีเพราะว่ามันก็จะได้เข้าสเกลกับพวก figure ที่เล็กซื้อมาของเมกะเฮาส์แหละอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ของทามาชิที่เป็นแบบแปลงร่างนั่นนี่แบบสเกลได้ไม่โดดกันมาก การประกอบของตัวนี้นะคะ จุดประกอบเนี่ยน้อยมากก็จะมีแค่ตรงช่วงขาของ Angewomon กับช่วงเท้านะแต่ว่าเนื่องจาก มันไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่มันต้องฝืนตรงช่วงขาต้องค่อยๆแหวกนางออกเพราะว่าตรงเท้าด้านซ้ายของ Angewomon ที่เป็นเท้าที่แบบรองเท้าเป็นขนอะที่แบบรองเท้าสั้นๆอะมันต้องไปลงล็อกกับคริสตัลตัวหนึ่งส่วนหน้าแข้งของอีกขาด้านหนึ่งจะต้องไปลงล็อกกับแม่เหล็ก แล้วแบบองศามันไม่ค่อยได้เล็กกลัวที่จะทำขานางหักมากแต่ว่าถ้าเราไม่ยื้อมันไม่แบบพยายามนะให้มันลงล็อกทั้งสองอันอ่ะมันจะค้ำน้ำหนักไม่อยู่ไงเพราะว่าจุดค้ำน้ำหนักนางมีแค่สองจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาพักหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยากเกินใจ นะ แล้วก็ พอน้ำปีกมันเบาใช่ปะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเอ็นไปไหนมาไหนคือน้ำหนักมันมีแค่ช่วงตัวช่วงขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่เล็กแบบค่อนข้างสบายใจว่าแบบมันคงไม่เอียงไม่นั่นไม่นี่เพราะมันเบามากทั้งปีกทั้งนั้นนู่นนี่นะแล้วก็การประกอบช่วงอื่นคือมันมีแค่ขาแล้วก็มีตรงมือนะที่แบบเป็นHoly Arrow ตรงนั้น ตรงธนูอ่ะมันแบบ มันตลกนิดนึงอ่ะคือมันต้องใช้แบบองศา มันต้องใช้องศาในการแบบลงล็อกปักปักปักอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบมีแม่เหล็กหรือมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นตรง วงกลมไอ้ตรงวงกลมอ่ะเล็กเสี่ยวมากกว่าจะเอาเข้าไปได้นะแต่ก็ทำได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมีแม่เหล็ก2จุดนั่นนี่อาจจะเห็นแม่เหล็กบ้างว่าแบบแต่ก็โอเคในกล่องเขาก็จะมีวิธีการประกอบ2หน้านะแล้วก็จะมีวิธีการโหลดแอปที่มันใช้เล่นกับตัวไฟของ Angewomon นะคะว่าตัวนี้มันจะเปิดไฟได้ประมาณแบบ 7210 สีโดยควบคุมผ่านแอปเนาะเหมือนแบบไฟคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ก็จะมีการบอกวิธีการโหลดนั่นนู่นนี่มา2ใบแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งเป็นรูปภาพแบบ แย่มากอะ <laughs> คือถ้าในกล่องนั้นไม่มีรูปภาพที่เขาตั้งคือเขาตั้งใจที่จะทำรูปภาพแบบรวมดิจิมอลเนาะแบบให้เราแบบเอามาตั้งโชว์เอามาติดผนังนั่นนี่แต่คือสภาพรูปภาพก็คือไม่ไหว เรียกว่าตัดต่อด้วย Word เรียกว่าไม่มีอะไรเลยแบบมันดูเหมือนผ้าคลุมโต๊ะอาหารมันดูแย่มากนะ นั่นแหละแต่มันก็เขาก็แถมมาให้ก็ใจดีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูที่ตัว detail ของงานนี้กันเลยนะ เอามาที่ข้อเสียของมันก่อนดีกว่า เพราะว่าข้อเสียมีนิดเดียว ก็คือ ฮิคาริน้อย ฮิคาริน้อยเบอร์1ไม่ไหว ปั้นผมศูนย์ ปั้นหน้าศูนย์ ลงสีศูนย์ ถ้า pose ได้อยู่อะถ้า pose ให้1กรรมการจากยูเครนให้1สำหรับท่า pose นะ คือมันไม่ได้ค่ะ ดูแค่นี้ก็คงจะรู้ ดูสิไม่มีมิติไม่มีอะไรเลยปั้นมาเหมือนแค่เป็นองค์ประกอบกุมารทองนะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ เกลียดที่สุดในงานนี้ก็คือนี่แหละค่ะ ฮิคาริ1ไม่ไหว ต่อมานะ มาดูที่หน้า Angel Woman คือ Angel Woman ของค่ายนี้เขาทำออกมาไม่ได้ตั้งใจให้เหมือนในการ์ตูนอะเพราะว่าในการ์ตูน detail มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะนะ แล้วก็มันอาจจะเป็นตัวที่สามารถเล่นได้มากกว่านั้นนะ ก็เลยใส่ความแบบกรีก ใส่ความโรมันนิดนึงที่แบบช่วงหน้ากากของนางเนาะในช่วงนี้ใช้สีเป็นแบบ metallic <laughs> เหมือนเหล็กนะ เป็นสีเงินสีทองทำออกมาได้สมจริงมาก แล้วก็เน้นความ real นะ แบบให้ใบหน้าเหมือนคนจริงๆมากขึ้นนะ แล้วก็ช่วงผ้านี่ไงจุดเด่นก็คือลายที่เป็นภาษาดิจิมอนนะ ก็มีทั่วผ้ามี detail มาหมดเลยนะ ช่วงชุดนะ ดูชุดกัน ชุดก็คือเขาใส่ความเป็นของค่ายเขาอะเข้ามาด้วย มันดูเป็นความแบบไฮเทคนิดนึง แล้วก็ที่ชอบก็คือดูความวาวนะ ความวาวของกางเกงตรงเนี้ย คือมันมีความมุกเหลือบเหลือบเขียวๆ เห็นปะ เห็นช่วงนี้ปะ เห็นช่วงแบบเหลือบเขียวๆปะ มันจะแบบเขาใส่ประกายเขียวนิดนึง ประกายเขียววิงวับ เห็นไหม ความซ้อนแสงความเขียวๆเหลือบๆ มีมิตินะ เล็กชอบ เล็กชอบถึงจะไม่เหมือนในการ์ตูนก็ตาม เพราะว่าในการ์ตูนมันเป็นแค่สีขาวๆเฉยๆไง แล้วเขามีความใส่ความแบบ cyberpunk นิดนึง มีความแบบตารางแผงโปรแกรมนั่นนี่นะ เขาเพิ่มรายละเอียดเยอะนะ แล้วก็ในงาน Angel Woman เกือบทุกงานเนี่ย ตรงนี้จะหมุนได้ อันนี้ก็หมุนได้ ปังไหมล่ะ หนึ่ง แต่ว่าคนนี้เขาต่อตรงนี้ไง ส้นสูงทำสวยมากค่ะ เอาดีๆ ชอบ คือชอบ Angel Woman ตัวนี้ เพราะว่าทุกอย่างองค์รวมมันออกมาได้ดูดีมากอะ ถึงเขาจะไม่เหมือนต้นฉบับนะ แต่ก็ทำออกมาได้ดีดี นี่ มาในส่วนที่ชอบที่สุดก็คือปีก ปีกหนึ่ง ขอให้ดูข้างหลังก่อนนะ เพราะว่าปีกเขาดีมาก ท่านผู้ชม ปีกดีมาก คือ คือ มันทำแบบเป็นเส้นๆไงทำเหมือนแบบของจริงเป็นปีกนางฟ้าของจริงซึ่งเล็กชอบปีกอะไรอย่างนี้ มันดีมากมันแบบ perfect แล้วคือเป็นวัสดุอะไรไม่รู้แต่คือไม่หักง่าย คือเขามีความพ่นสีเคลือบมุกแล้วก็ปัดด้วยฝุ่นของสีชมพูอ่อนทำให้มีมิติของขน นั่นแหละทำให้ปีกดูมีมิติมากขึ้นดูไม่ใช่ปีกขาวๆแบนๆธรรมดานะ ดีมากชอบปีกมากมากเถอะคือขอให้ได้ดูอย่างนี้คืองดงามไงมองข้างหลังยังได้อะเพราะว่าสวยมากจริงๆช่วงข้อต่อตรงข้างในก็ไม่ได้แย่นะเขาก็ทำออกมาดีนะ นั่นแหละ ปีกดีมากจริงๆนะท่านผู้ชม บอกเลย ต่อมาสิ่งที่เรากังวลตลอดเวลาว่าถ้าสั่งตัวนี้มาอี detail ตรงเนี้ยที่เป็นขนนกแต่ละอันที่ติดตรงเนี้ยมันจะต้องหลุดสักอันหนึ่งแหละเราต้องเจอเราต้องได้ติดกาวตาช้าง แต่ก็ไม่เลย งงมากแบบชีเนี่ยติดตรงนี้ติดตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ น่าจะหลุดด้วยซ้ำมาดูแบบอ่อนแอมากตรงเนี้ยเสียวมาก ตรงเนี้ย ดูดิ สองอันตรงเนี้ยอยู่ได้ไง แล้วมันดูพริ้วไงดูเหมือนขนนกนางกำลังปลิวจริงๆชอบมากอันนี้ยังมีการมาติดตรงผ้าแบบเบาบางคือความ detail เล็กๆน้อยๆคือเล็กคือมันทำให้กราฟตัวนี้ช่วงฐานนะ ช่วงฐานของเขาก็คือเป็นคริสตัลใสสีชมพูโดยล้อมรอบไปด้วยวงคริสตัลสีฟ้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็ฐานตรงพื้นเนี่ยเป็นเหมือนข้อความนิจิมอนอักขระต่างๆแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Angewomon อยู่ตรงนี้เป็นสีเงิน ทำออกมาได้พอดีเล็กใช้คำว่าพอดีดีกว่าเล็กว่าโอเคมันมีแค่นี้โอเคแล้วให้ตัว Angewomon เนี่ยเด่นขึ้นมา มันจะมีค่ายอันนึงที่ทำออกมาเป็น Angewomon นั่งอยู่ในสวนจริงนึกว่าแบบ สวนสัตว์เถอะเขาเรียกอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นการสร้างไดโอรามา Angewomon กับสัตว์ต่างๆนานาในวรรณคดีเนาะเพราะมันเยอะเกินมันแบบมันกลบ Angewomon เลย นะแต่อันนี้คือแบบนางยัง คงให้ตัว figure เนี่ย เด่นอยู่นะ แล้วมันก็ใสไม่มีฟองอากาศข้างในคือค่ายของจีนน่ะ ไม่ค่อยมีค่ายไหนที่ทำ part clear แย่นะ ไม่เห็นเลยที่มันทำ part clear แย่มันมีแต่พวกของเล่นญี่ปุ่นที่แบบมันเป็นส่วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่ได้ใช้มันใช้อย่างอื่นนอกจากเรซินไงมันก็เลยแบบเป็นฟองแต่อันนี้คือเป็นเรซินใสที่แบบทำได้ดีมาก แล้วมันก็จะมีไฟ ไฟ 7.2 แสนสิบก็คือพุ่งทะลุมาทางคริสตัลที่ใสเคลียร์ตรงนี้นะ แล้วก็ทำออกมาได้ ส่งกัน ก็คือแบบมันก็รับกันดี มันก็จะบางอันที่แบบมีไฟแต่ไฟไม่ได้เข้ากับตัว statue ที่มี แต่ว่าตัวนี้ก็คือเข้ากันนะ ส่วนขอบฐานเนี่ยดูแบบเป็นไซเบอร์นะ เพราะว่าดิจิมอนนี่ก็คือจะแบบอยู่ในโลกของ อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนั้นนะ ก็เลยมีความไซเบอร์ที่แบบตรงขอบฐานนิดนึง ไม่แย่นะ มันพอดีมันไม่เยอะ เลยก็ว่าโอเค โดยที่มันมีปะอ๋อ ปกติมันจะมีชื่อ Angewomon หรือว่าชื่อตัวละคร อยู่ตรงข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือไม่มี ตัวแรกของเขาก็มี ตัว2ของเขาก็มี ตัวนี้คือไม่มี แล้วก็โอเค แล้วก็แบบไม่เป็นไร it's okay เรียบง่ายดีนะ มาถึงส่วนที่มหัศจรรย์ที่สุดสำหรับงานนี้นะคะ ที่ทำให้เล็กแบบ ว้าว ว้าว my god ว้าวเปยนะ แบบต้องหยิบงานชิ้นนี้มา เพราะว่านางสามารถเลือกสีตามแอปนี้ได้เลย ตอนนี้นะเป็นสีนี้นะ สีเขียว สีฟ้านี่เนาะ ดูที่ผลงาน ไปจ้า แก้ว7สี มณี7แสง มณีฟ้าหยาด7วัน7ทรง ดีอ่ะ คือมันสามารถเลือกไฟตามอารมณ์เราได้อ่ะลองโกรธสิโกรธ โกรธ อ่ะ โกรธสีแดง อ่ะ โกรธ โกรธ สดใส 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 อ่ะ สีเหลืองอ่อนหน่อย อ่ะ รู้สึกแบบฟ้าสว่าง ฟ้าแบบฟ้าคราม ยังไง ดีมากอ่ะ ดูดิ แบบไฟนะจะมาจากขอบๆเนี้ย แล้วมันก็จะออกมาทางตรงจุดนี้ด้วยนะ แต่ว่าแอปตัวนี้มันจะแย่ตรงที่มันต้องต่อบลูทูธนะ ตัวสายที่เขาให้มาจะเป็นสายที่สั้นมาก สั้นนิดเดียว แล้วต้องต่อกับคอม เพราะว่ามันต้องต่อกับอุปกรณ์ที่ ส่งบลูทูธออกมาได้ เพื่อจะรับกับ iPad ที่โหลดแอปมาได้ เก็ตปะ มันก็เลยทำให้ลำบากตอนจะเปิดไฟ ซึ่งเลยคิดว่าคงจะเปิดไฟเฉพาะถ่ายรูป แล้วก็คงไม่เปิดมันอีกเลยนะ เพราะลำบากชีวิตเกินไป ถ้ามันเป็นแบบ รีโมทมาให้เลือกไฟอย่างนั้นเลยคงจะดีกว่าแอปนี้ แต่ว่าอย่างนี้ก็เก๋ดี ก็โอเคนะ ก็แบบ ไปจ้าสีเขียว ที่จริงสีเขียวสวยนะ แต่ไม่เข้ากับ Angewomon สีอะไรดี สีอะไรดี ชมพูมา ชมพูหน่อย ชมพูแดงๆหน่อย ก็จบการรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับ Angewomon and Yagami Hikari จากDimension Studio นะ ระหว่างที่จะ บอกคะแนนไปเนี่ย เล็กจะขอ เล่นกับไฟของเขาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อเพิ่มอรรถรส ก็คือตัวเนี้ย ชอบของความที่น้ำหนักเบานะ แล้วก็ชอบที่ วัสดุของปีกเขาที่เขาแบบ ไม่ใช่ใช้เรซินหนักๆอ่ะ มันมีความยืดหยุ่นทำให้ดูปลอดภัยนะ ดูแบบน่าไว้วางใจเรื่องน้ำหนักนะ ในอนาคตต่อไปเนาะ แล้วก็ชอบความไฟของเขานี่แหละ ที่มันเด่นขึ้นมาเลย มันทำให้งานตัวนี้ดูแบบดูสนุก ดูแบบสามารถวางไว้ไหนก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เลยตามไฟตัวนี้เหมือนแบบ หิ่งห้อยเลยนะ ก็นะคะเลยให้คะแนนทั้งหมดองค์รวมเนี่ย อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ขอหักที่ฮิคาริ 1 แล้วก็ขอหักอีกที่หนึ่งก็คือสีผิวของ Angewomon ตัวนี้แทนไปคือแบบ ค่อนข้างคล้ำกว่า Angewomon ในการ์ตูนเยอะมากนะ คือมันแบบมันโคตรจะใส่สีน้ำตาลเยอะเกินไป มันดูหมองมากตอนไฟไม่ถึงนางอย่างเงี้ย มันทำให้แย่ตรงนั้น แต่โดยรวมคือโอเคมาก เลยได้ไป 8 เต็ม 10 เลยค่ะ โอ้ ก็จบลงไปแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เล็กทำคลิปวิดีโอรีวิวต่อไปด้วย หรือว่าจะเป็นคลิปร้องเพลงก็ฝากฟังกันด้วยนะคะ เพราะว่าเล็กก็อยากเอาดีด้านร้องเพลงเหมือนกัน <laughs> วันนี้เล็กลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย